ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตพอร์ตหุ้นสหรัฐของผมมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท ตามที่มีคนขอมาครับ คือผมทำคลิปสไตล์เนี่ยไม่บ่อยนะ ครั้งที่แล้วที่เปิดพอร์ตให้ดูเนี่ยคือตอนที่เริ่มเปิดช่องใหม่ๆเมื่อปลายปีที่แล้ว จริงๆเนี่ยคลิปแบบเนี้ยยอดวิวเยอะนะ เพราะว่าคนเนี่ยมันชอบไง มันเหมือนชะโงกไปลอกการบ้านเพื่อนนะคือเราบางทีไม่ได้จะตอบแบบมันนะ แต่อยากรู้ว่ามันตอบอะไร เคยเป็นกันไหม คลิปแบบนี้ก็เหมือนกัน คือมัน real ดี แต่สาเหตุที่ผมทำคลิปแบบนี้ไม่ค่อยบ่อยเนี่ย มันเป็นเพราะว่าพอร์ตหุ้นของผมมันค่อนข้างน่าเบื่อครับ คือพอร์ตของผมเนี่ยมันไม่ได้หวือหวา มันไม่ได้มีหุ้นซิ่ง ไม่ได้สลับหุ้นเข้าออกบ่อย คือมันเป็นพอร์ตที่ผมตั้งใจจะค่อยๆปั้นเป็นพอร์ตหุ้นเกษียณนะมันเลยน่าเบื่อ คือถ้าพื้นฐานหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยน หรือตลาดเนี่ยมันไม่ส่งสัญญาณอะไรรุนแรงเหมือนตอน trade war tariff war อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะไม่ค่อยสลับหุ้นเข้าออกเท่าไหร่ จะมีแต่ซื้อเพิ่มอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยแค่ฟังอย่างเงี้ยก็น่าเบื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปสไตล์เนี่ยจะทำนานๆทีนะ ยกเว้นว่าผมจะขยันทำการบ้านหุ้นมากๆ แบบซื้อเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อีกเรื่องที่อยากจะบอกก็คือ อันนี้มันไม่ใช่พอร์ตช่องไม่ใช่พอร์ตปั้นไม่ใช่พอร์ต demo อะไรทั้งนั้นครับ แต่เป็นพอร์ตหุ้นลงทุนของผมจริงๆ เงินตัวเองจริงๆ เวลาเจ็บก็เจ็บจริงๆครับไม่ใช่ stunt ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย มาเริ่มที่เงินสดกันก่อน คืออย่างที่ผมเคย mention ไว้ในคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเมื่อต้นปีว่า ผมเนี่ยพยายามจะถือเงินสดมากขึ้นปีนี้ ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินสดอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตหรือประมาณ สามแสน กว่าบาท ไม่ใช่เงินสำรองฉุกเฉินตกงานนะอันนั้นมีอีกก้อนหนึ่ง แต่เป็นเงินที่เก็บไว้เผื่อจะเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยเราค่อยเอามาทยอยซื้อหุ้นในช่วงตลาดขาลงเอาไว้ช้อนซื้อหุ้น เพราะมันไม่มีใครพิจิตได้หรอกว่าวิกฤตเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ คือถ้าหมกมุ่นกับการ timing the market มากๆเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือเตรียมความพร้อมครับ ก็สะสมเงินสดไว้ บอกตรงๆ ผมก็ไม่รู้จะใช้ดัชนีอะไรคาดการณ์นะ แต่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตซึ่งก็เป็นหนึ่งใน indicator ของนักลงทุน แกก็ถือเงินสดเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมผมแค่แค่นี้ก็แบบว่านักลงทุนแม่งเหงื่อตกแล้ว <laughs> ว่ากูควรจะเริ่มสะสมเงินสดบ้างดีไหมนะ แต่ปกติแล้วเนี่ยคุณปู่แก predict ตลาด crash เนี่ยไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะ แกจะ predict แบบไม่ได้ predict อ่ะ คือแกจะเริ่มสะสมเงินสดช่วงก่อนที่ตลาดมันจะ crash ประมาณแบบหลายปีอยู่แบบสองบางที สองสาม ปีอ่ะ ผมก็เลยจะตามหลังคุณปู่นิดหน่อยครับ อาจจะไม่ได้ถือเงินสดไปอัตราส่วนเท่าเขาขนาดนั้นนะ โดยที่ผมเนี่ยจะคงอัตราส่วนไว้ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือก็คือถ้าผมซื้อหุ้นเพิ่มเนี่ยผมก็จะไปหาเงินมาถมตรงส่วนเงินสดให้มันกลับมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เงินสดก้อนนี้เนี่ยจะเป็นเงินไทยอยู่ประมาณแสนกว่าบาท แล้วก็เป็นเงิน ยู เอส ดี ใส่ไว้ในบัญชี เอฟ ซี ดี ประมาณ สองแสน กว่าบาท ที่ไม่ได้แลกเป็น ยู เอส ดี ทั้งหมดเนี่ย เพราะ เอฟ ซี ดี เนี่ยดอกเบี้ยเขาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์แรกเนี่ยมันอยู่ที่ สามพัน ดอลลาร์ใช่ไหมส่วนที่เกิน สามพัน ขึ้นไปมันก็จะเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ ผมเนี่ยรอจังหวะที่ค่าเงินมันแบบผันผวนแบบบาทมันแข็งมากๆเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยแลกทีละนิด คือไม่ได้รีบร้อนอะไร ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแลกตอนที่มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม แบบจะหลุดไป สามสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีการกระจายความเสี่ยงไม่เว้นแม้แต่เงินสดครับ เงินก้อนนี้เนี่ยก็เอาวางไว้เอาดอกเบี้ยยาวๆไปคุ้มอยู่นะ คือมันไม่ต่างกับแบบหุ้นปันผลสูงๆบางตัวที่เขาแบบว่าเนี่ยมันได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะผมก็วางไว้อย่างนี้แหละครับ ครึ่งปีได้มาประมาณ เจ็ดสิบ กว่าดอลลาร์แล้วเนี่ย ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ ห้าหกพัน บาท ไม่แย่นะ not bad อ่ะเงินสดก็ผ่านไปแล้ว เราจะมาพูดถึงพอร์ตหุ้นกันบ้าง ผมเนี่ยมีพอร์ตหุ้นอยู่ สอง พอร์ตครับ จะขอเรียกว่าพอร์ตน่าเบื่อกับพอร์ตหุ้นซิ่ง แต่ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหา ต้องขอเตือนก่อนว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ not financial advice คือการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลการตัดสินใจลงทุน ปกติเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ใครซื้อหุ้นตามใครทั้งนั้นน่ะคือซื้อไปทุนเราก็ไม่เท่าเขาใช่ไหมเราจะขายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างผมเนี่ยจะขายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้มาอัปเดตให้คุณฟังแบบ real time คือเลยอยากให้ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นแนวทางเฉยๆมากกว่าเอาเรามาเริ่มกันที่พอร์ตน่าเบื่อกันก่อนซึ่งเป็นพอร์ตลงทุนหลักของผมสำหรับเกษียณมันเลยเป็นพอร์ตน่าเบื่ออัปเดตจากคลิปที่แล้วผมขายหุ้นตัวไหนออกไปจากพอร์ตบ้างเริ่มจากหมูตัวที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลยครับวีซ่า คือขายเพราะว่าเห็นแม่ง over value ไปทำกำไรมาได้นิดหน่อยแต่ตอนนี้ราคาแม่งไปโคตรไกลจากราคาทุนของผมอะชีวิตแม่งก็แบบนี้แหละครับตัวไหนเราขายแม่งก็ขึ้น หมูตัวที่สองอาลีบาบาอันนี้นะแม่งทำกำไรมาได้พอสมควรเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง ประเด็นคือผมเนี่ยค่อนข้างกังวลกับ trade war ผมเลยอยากถือเงินสดขายเลยคือช่วงก่อนหน้านั้นอ่ะผมไม่ค่อยอยากถือหุ้นที่มันมีความเสี่ยงที่จะรับผลกระทบไงมันก็มีได้บ้างพลาดบ้างแต่แม่งหมูแบบใหญ่มากอ่ะ หมูตัวโคตรใหญ่อีกสองตัวสุดท้ายที่ออกไปคือ ซี วี เอส กับ Johnson and Johnson คือเป็นสองตัวที่ผมเอาออกจากพอร์ตเพราะว่าผมต้องการลดจำนวนหุ้นปันผลกับหุ้น Defensive Stock ออกเพื่อแบ่งเงินไปถือหุ้น Growth มากขึ้นคืออย่างที่ผมตั้งใจไว้ว่าปีนี้ผมจะถือหุ้น Growth ให้มากขึ้นใช่ไหมโชคดีมากครับออกทันก่อนราคาจะยับคือรับปันผลมาเต็มๆเกือบสองปีตอนออกได้ Capital Gain มาอีกนิดหน่อยด้วยอันนี้ไม่ได้วิเคราะห์อะไรเฉียบขาดนะครับโชคดีเฉยๆ Keep it real ครับอ่านั่นก็เป็นหุ้นที่ผมเอาออกจากพอร์ตไปลงทุนมาอย่างสนุกสนานสองปีมาดูหุ้นที่ยังอยู่ในพอร์ตของผมตอนนี้กันบ้างต้องขอบอกก่อนว่ามันมีไม่เยอะนะคือผมเนี่ยพยายาม concentrate พอร์ตให้มากขึ้นบวกกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดมันมั่วซั่วยับเยินมากเหลือเกินผมก็เลยออกมานั่ง sideline อยู่พักหนึ่งคือแบบไม่แทบไม่ได้ซื้ออะไรเลยใหม่ๆอ่ะหุ้นในพอร์ตเนี่ยมันก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวเริ่มกันที่ตัวแรกเอาเป็นกองทุน อี ที เอฟ ก่อนละกันเพราะมีตัวเดียวในพอร์ตก็คือวูอันนี้เนี่ยผม ดี ซี เอ เดือนละประมาณ สองถึงสามร้อย ดอลลาร์แล้วแต่เดือนเหลือเหลือตังค์เท่าไหร่แม่งก็ซื้อไป ดี ซี เอ แบบมีวินัยไปเรื่อยๆตอนนี้ลงมาแล้วประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์แล้วก็ตั้งใจว่าจะลงไปอีกเรื่อยๆไม่ว่าตลาดจะดีจะแย่แล้วก็จะโตไปกับมันครับอันนี้ก็น่าเบื่อนะเราไปดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า สองตัวแรกจะพูดถึงเนี่ยคือ วี ซี กับ O สองตัวนี้เนี่ยจะพูดไปพร้อมกันเลยเพราะมันอยู่ในกลุ่มอสังหาเหมือนกันทั้งคู่หุ้น O เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วคือมันค่อนข้างดังจ่ายปันผลทุกไตรมาสคือมันเป็นหุ้นปันผลในตำนานจ่ายปันผลต่อเนื่องมาแล้วสามสิบสองปีผมก็มีอยู่นิดหน่อยเหมือนกันประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ดอยด้วยครับเพราะว่าช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ earning per share แม่งพลาดเป้าเฮีย ภาพรวมก็ค่อนข้างหมีในทุกๆ time frame นะ Realty Income เนี่ยตอนนี้ fair value ของมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ คือมันไม่ได้มี upside อะไรเยอะแยะเหลือแล้วนะหุ้นแบบเนี้ยสำหรับผมเนี่ยมันไม่ค่อยต่างอะไรกับการถือเงินสดเอาไว้ใน เอฟ ซี ดี อะเผลอๆราคามันขึ้นมาอีกรอบรอบนี้ผมจะขายมันทิ้งนะ คือมันรู้สึกดีก็จริงที่เงินปันผลมันเข้าบัญชีเราทุกไตรมาสใช่ไหมแต่มันอาจจะเป็นกับดักหุ้นปันผลอย่างหนึ่งก็ได้คือหุ้นแบบนี้ราคามันไม่ค่อยไปไหนหรอกถ้ามีโอกาสที่ดีกว่านี้ก็อาจจะแบบแบ่งเงินไปลงทุนกับอย่างอื่นบ้างผมคิดว่ามันเป็นเหมือนหุ้นคนแก่คือถ้าเกิดคุณอายุเยอะต้องการแบบ cash flow สม่ำเสมอก็อาจจะชอบหุ้นแบบนี้นะมาดูอีกตัวที่คล้ายๆกันที่ผมมีอยู่ในพอร์ตคือเป็นหุ้นที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเพราะมัวแต่ไปสนใจ Realty Income คือหุ้น วี ซี คือผมคิดว่ามันเป็นหุ้นที่ดีกว่า ความเห็นส่วนตัวครับ ปันผลพอๆกันอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่า อาร์ โอ อี เนี่ยสูงกว่ามาก VICI เนี่ย short term มีสัญญาณขายเลยทำให้หุ้นเนี่ยมันปรับตัวลงมานิดหน่อยช่วงนี้นะ แต่ว่าผมก็ยังกำไรอยู่เพราะว่าผมถือมานานมากแล้ว แต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันมีสัญญาณที่ดีมาก เพราะผมคิดว่าคนจะสนใจหุ้นตัวนี้มากขึ้น คือคุณไปดู portfolio ของเขาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Occupy ผู้เช่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสัญญายาวมากแบบ สี่สิบ ปีอ่ะ คือมันไม่มี gap ให้ขาดรายได้ แล้วคุณไปดูลูกค้าเขาแต่ละเจ้าครับ คือถ้าใครเคยไปแบบลาสเวกัสเนี่ย จะไม่มีทางไม่รู้จัก Caesars Palace หรือว่า เอ็ม จี เอ็ม Grand อะไรอย่างงี้ พวกคาสิโนใหญ่ๆ แบบรวยชิบหายพวกเนี้ย แม่งแบบว่าเช่า property ของ VICI ยาวไปเลย สี่สิบ ปี นอกจากมีลูกค้าที่รวยชิบหายแล้วเนี่ย ผมชอบสไตล์การลงทุนของ VICI นะ คือคุณไปดู total asset growth ของ VICI มันจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆทุกปี ลงทุนเรื่อยๆ เป็นที่มาว่าทำไมผมถึงถือหุ้นตัวนี้เยอะสุดในพอร์ตคือประมาณ สี่พัน ดอลลาร์ ตัวต่อไปคือหุ้นโม หุ้นโมนี่เป็นหุ้นปันผลสุดเทพของผมอีกตัวครับ โมหรือ Altria Group เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้ผลิตบุหรี่ยี่ห้อ Marlboro ตอนที่ผมบ้าหุ้นปันผลมากๆเนี่ยผมไปทำการบ้านไปสะดุดหุ้นตัวนี้ แม่งปันผล แปดเปอร์เซ็นต์บ้าไปแล้ว ปันผลเยอะมากแล้วแม่งซื้อหุ้นคืนบ่อยมาก จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่เชื่อในเทรนด์สุขภาพนะครับแบบเฮ้ยคนรุ่นใหม่ใครเขายังสูบบุหรี่กันอยู่วะผมยังไม่สูบเลยเทรนด์รักสุขภาพมันต้องมาแล้ว ปรากฏว่าอย่าเชื่อตัวเองมากเลยครับ <laughs> พวกสิ่งอมควันแม่งมีเยอะกว่าที่คิด แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลากหลายนะแบบพวกหมากฝรั่งนิโคตินหรือว่า smoke free product แล้วก็พวกบุหรี่ไฟฟ้าที่วัยรุ่นอเมริกันชอบสูบเนี่ยเขาก็มีขายเหมือนกัน ราคาของโมจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันแย่นะ เพราะตลาดยาสูบเนี่ยมันก็หดตัวจริงๆนั่นแหละ แต่ว่ามันมีnicotine pouch มาช่วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นหมากฝรั่งนิโคตินที่ขายดีเป็นอันดับสองของอเมริกา ตัวนี้เนี่ยผมถือไว้ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้มันก็เกือบ สามพัน ดอลลาร์แล้ว ไม่นับปันผลที่ได้มาตลอด สอง ปี ปันผลจุกๆอีก แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเลิกซื้อหุ้นปันผลไม่ได้สักทีเพราะแบบเนี้ย อ่ะเรามาดูหุ้น growth กันบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเหลือหุ้น growth อยู่ สี่ ตัวในพอร์ตตัวแรก ที เอส เอ็ม ซี ตัวนี้ไม่ลงรายละเอียดมากแล้วกันนะ เพราะเคยทำคลิปแยกแบบเต็มๆไว้แล้วในคลิปนี้ ถ้าใครสนใจก็ตามไปดูกันได้ ตัวนี้เนี่ยถือประมาณ สามพัน ดอลลาร์ เป็นหุ้นที่หนาวๆร้อนๆอยู่เหมือนกัน ถ้าจะถือต้องใช้ความกล้านิดหน่อย เพราะว่ามันดีหมดทุกอย่างเสียอย่างเดียวคือโรงงานที่ไต้หวันครับ แล้วทรัมป์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสนใจประชาธิปไตยของไต้หวันนักหรอก แถมจะบีบให้ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยมาตั้งโรงงานในอเมริกาอีกต่างหาก ถ้าใครจะซื้อตามก็พิจารณากันให้ดี ตัวต่อมา NVIDIA ตัวนี้ไม่ต้องพูดมากเหมือนกัน ทุกคนรู้จักโลกรู้จัก อย่างที่เคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนว่า ผมเนี่ยเป็น strong believer ใน เอ ไอ นะ และผมก็ยังคิดว่าเราเนี่ยยังอยู่ในยุคต้นของ เอ ไอ ด้วยซ้ำนะ แม้ว่าหลายคนจะบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมันมาไกลแล้ว แต่ผมว่ามันยังสามารถเปลี่ยนโลกได้อีกมาก ในระยะยาวเนี่ย NVIDIA เป็นผู้เล่นคนสำคัญแน่นอน ถ้าใครอยากฟังผมคุยเรื่อง เอ ไอ แบบเต็มๆเนี่ยก็เรียนเชิญได้ที่คลิปนี้ครับ NVIDIA เนี่ยผมถืออยู่ประมาณ สองพัน กว่าดอลลาร์ สองพันห้าร้อย โชคดีมาก กล้าในวันที่คนอื่นเขากลัวครับ ช่วงทำประกาศภาษีเนี่ยผมซื้อหุ้นรัวๆอะไรเลยบวกมาเยอะมาก ผมก็ไม่ได้สนใจราคาที่บวกมาเท่าไหร่นะเอาจริงๆ เพราะเป็นตัวที่ผมกะถือยาวแบบยาวมากๆ ราคา volatile ระยะสั้นเนี่ยมีขึ้นเดี๋ยวก็มีลงช่างหัวแม่งเหอะ ตัวต่อมา Google หรือ Alphabet ตัวนี้แม่งโคตรเจ็บ ยอมรับว่าพลาดครับใจร้อน ต้องอธิบายก่อนว่า ตอนแรกสุดเลยเนี่ย พอร์ตเนี้ยของผมเนี่ยไม่ค่อยซื้อหุ้น Magnificent Seven ใส่ไว้ในพอร์ตเท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมอะซื้อกองทุนลดหย่อนภาษี เอส เอส เอฟ ทุกปี แล้วก็ผมซื้อกองหุ้น tech ของ เอส ซี บี อะที่มันเป็น เอส ซี บี World อะซึ่งมันจะประกอบไปด้วยหุ้นเจ็ดนางฟ้านี่แหละเป็นส่วนใหญ่ ในพอร์ตหุ้นลงทุนของผมเองเนี่ยก็เลยไม่ค่อยซื้อหรอกพวก Google Microsoft อะไรอย่างเงี้ยเพราะผมกะซื้อ เอส เอส เอฟ ทุกปี แล้วก็จะทยอยเก็บเป็นกองทุนแบบเกษียณของผมระยะยาว แบบเพราะมัน สิบ ปีมันถึงจะขายได้ใช่ไหมสรุปรัฐบาลแม่งไม่ให้ซื้อ เอส เอส เอฟ ลดหย่อนภาษีแล้วครับกลัวเงินไหลออกนอกประเทศ ไม่อยากให้คนลงทุนหุ้นต่างประเทศครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยแม่งยับเยินแม่งโคตรขี้แพ้คือมึงแทนที่จะทำให้สภาพแวดล้อมตลาดหุ้นไทยมันน่าลงทุนไม่อยากบ่นวะเคยบ่นไปเต็มๆในคลิปนี้คลิปเลิกลงทุนหุ้นไทยใครอยากฟังเต็มๆก็ไปฟังกันได้สรุปผมเนี่ยอยากมี Google ติดพอร์ตไว้บ้างครับก็เลยจุ่มไปหน่อยนึงแล้วกัน ไม่ใช่ราคาที่อยากได้เท่าไหร่หรอกแต่ความอดทนไม่เหลือแล้วตอนนั้นเงินมันเหลือไงเลยจุ่มไปครับดอยเลย Google เนี่ยก็จะอาการหนักช่วงนี้จากสองข่าวใหญ่ข่าวแรกคือคนกังวลว่า เอ ไอ หรือ ChatGPT เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนพฤติกรรมการ Search ของคนซึ่ง Search Engine เนี่ยมันเป็น core business ของ Google ใช่ไหมถ้าคนเปลี่ยนพฤติกรรมเมื่อจริงๆเนี่ยแบบว่ามีอะไรกูถาม ChatGPT อย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะชิบหายได้จริงๆนะส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้แต่ว่า Google เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะเช่นถ้าคุณ search อะไรสักอย่างตอนนี้ใน Google เนี่ยคุณก็จะเริ่มเห็น เอ ไอ Overview ใช่ไหมแบบว่าสรุปข้อมูลมาตอบให้คุณนะคือ Google เนี่ยผมคิดว่าเขาก็เป็นผู้เล่นหลักรายหนึ่งในตลาด เอ ไอ นึเหมือนกัน ข่าวที่สองคือ Google เนี่ยมีสิทธิ์โดน force ขาย Google Chrome นะจาก Department of Justice ข้อหาผูกขาด อันนี้ผมแม่งอึ้งเลยนะ <laughs> ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะแต่ไม่เห็นด้วยไปก็เท่านั้นแหละครับถ้าโดนจริงนี่หนาวนะอันเนี้ยคือเบราว์เซอร์ดีๆแม่งมีเยอะแยะพวกมึงไม่ใช้กันเองอะตัวสุดท้าย Palantir โอเค ก็จบไปแล้วกับพอร์ตน่าเบื่อของผม ทีนี้เราจะมาพูดถึงพอร์ตหุ้นซิ่งกันบ้างครับ พอร์ตหุ้นซิ่งของผมเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตที่ลงทุนตาม ProPicks เอ ไอ ของ Investing Pro Disclaimer สำหรับผู้ชมใหม่ที่เข้ามาดูช่องของผม ผมเป็น Country Manager ของ investing dot com ประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้น Product ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็น Product ของบริษัทที่ผมทำงานให้ ไม่ใช่การเนียนขายของ แต่ว่าเป็นการใช้งานจริง และไม่ได้ถูกจ้างมาให้พูดครับ แค่ว่าผมรับผิดชอบ Product นี้ ผมก็เลยทดลองใช้มันไปด้วยแล้วก็จะมาแชร์ให้ฟัง คือพอร์ตเนี้ยเป็นพอร์ตที่ลงทุนตามหุ้นที่ เอ ไอ เลือก คือมันจะมีกลยุทธ์มาให้เราเลือก แล้ววิธีการใช้เนี่ย สมมุติว่าเราเลือกกลยุทธ์หนึ่ง อย่างกรณีของผมเนี่ย คือเลือกกลยุทธ์ที่ชื่อว่า Tech Titans หรือบนหน้าจอเนี่ยภาษาไทยคือหุ้น tech ยักษ์ใหญ่ คือในทุกๆต้นเดือนหรือวันแรกของการซื้อขายเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นวันที่หนึ่งนะ เอ ไอ จะเลือกหุ้นมาให้เรา เลือกมาให้เยอะมากเลย สิบ กว่าตัวแบบหรือบางที ยี่สิบ ตัว ผมเนี่ยไปคุยกับ Andy Pye มาซึ่งเป็น Head ของ Product ตัวนี้ คนที่พัฒนา เอ ไอ ตัวนี้ให้ Investing อะนะ เขาบอกว่ามันจะมีการใช้งานอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือลงทุนแบบหนึ่งต่อหนึ่ง เช่น สมมติเดือนนี้ เอ ไอ เนี่ยมันเลือกหุ้นให้เรา สิบ ตัว เรามีเงินเท่าไหร่ สมมติเรามีหมื่นหนึ่งก็ลงไปเลยตัวละพันให้หมดทุกตัวเท่ากัน ถึงเวลาเดือนต่อไป เอ ไอ บอกให้เราปรับพอร์ต มันจะให้เราอัปเดตว่าตัวไหนขายตัวไหนถือต่อตัวไหนซื้อเพิ่ม เราก็ทำตามมันไปเลย อันนี้คือแบบหนึ่งต่อหนึ่ง แบบที่สองคือเราไปดู list ของมัน แล้วก็เอาไปทำ due diligence เอาเองครับ คือไปทำการบ้านเองไม่ต้องซื้อตามทุกตัว คือคุณเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยเลือกหุ้นอะไรออกมาบ้าง คัดลอกทั้งหมดใส่ watch list เอาตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยกดดูรายละเอียดว่าทำไม เอ ไอ ถึงหยิบหุ้นตัวนี้ คุณก็ใช้ร่วมกับฟีเจอร์อื่นก็ได้ เช่นอาจจะใช้ Warren เอ ไอ ซึ่งมันเป็น เอ ไอ assistant คล้ายๆกับ ChatGPT อ่ะแต่ถามได้แค่เรื่องหุ้นเรื่องเงินนะ ไม่ได้ครอบจักรวาลเหมือน ChatGPT คือมันมาพร้อมกับ investingPro คือถามได้เดือนละ ห้าร้อยคำถาม ซึ่งผมก็มีบ้างเหมือนกันนะ เช่นเดือนที่แล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมันหยิบ Microsoft เข้าพอร์ต ผมก็เลยใช้พอร์ตหุ้นน่าเบื่อของผม จุ่ม Microsoft ไปครับ ได้มา สองร้อย ดอลลาร์ ได้ค่าตั๋วไปญี่ปุ่นแล้วครับปีนี้ ส่วนพอร์ตหุ้นซิ่งของผมที่ว่าเนี่ยลงทุนแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าถ้าคุณเลือกลงทุนแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่งเนี่ยกำไรมันจะไม่หวือหวามากนะ เพราะ เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้ perfect และการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยง คือมันหยิบหุ้นทำกำไรให้เราได้ก็จริง แต่ว่ามันก็หยิบหุ้นที่ขาดทุนเหมือนกัน แล้วถ้ามันบอกให้เรา cut เนี่ยเราก็ต้อง cut นะ คือหุ้นเนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ทรัมป์ประกาศ tariff war เนี่ยตลาดแม่งวุ่นวายมาก พอร์ตของผมเนี่ยแม่ง cut กระจายนะขาดทุนเยอะมาก จริงๆอ่ะมันต้องหยุดเทรดแต่ผมหยุดไม่ได้เพราะเพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากเห็นฝีมือของ เอ ไอ ในช่วงตลาดขาลง สรุปว่าเละครับแม่งโคตรเละเลย แต่ว่าเละน้อยกว่าดัชนีนะ คือเขาถือว่าถ้าชนะดัชนีได้เนี่ยมันถือประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว ส่วนเดือนนี้ตลาดฟื้นตัวนะ ก็อย่างที่เห็นหยิบตัวไหนแม่งบวกหมดเลย ก็เลยทำกำไรกลับมาได้ cover ส่วนที่เจ๊งบงไปก่อนหน้านี้ สอง เดือนที่ผ่านมาได้หมดแล้ว คือทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยง และไม่ใช่ เอ ไอ เนี่ยมันจะทำกำไรให้เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน ไม่งั้นเราก็รวยกันหมดแล้วครับ ไม่งั้นผมไม่ทำแล้วครับงาน ลาออกมาเทรดดีกว่าไหม ข้อเสียของ เอ ไอ ตัวนี้ที่อยากจะบอกไว้อย่างก็คือ มันให้เราซื้อขายหุ้นเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะโดนค่าธรรมเนียมแล้วก็ภาษีเยอะแยะเลย คือพอร์ตนี้ของผมเนี่ยมันเลยไม่ใหญ่มาก ผมใส่ไว้แค่พันกว่าดอลลาร์ คือผมอยากจะลองดูเฉยๆว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะทำกำไรให้ผมได้ขนาดไหน คือเป็นการทดลองส่วนตัว ก็ประมาณนี้พอร์ตหุ้นน่าเบื่อและพอร์ตหุ้นซิ่งของผม พอร์ตน่าเบื่อเนี่ยผมใช้ Dime นะ ส่วนพอร์ตหุ้นซิ่งก็ใช้ Webull แยกกันไปเลย สอง แอป ผมรู้ว่าพวกคุณมี Dime กันอยู่แล้วล่ะ ใครอยากจะเปิดพอร์ตหุ้นซิ่ง เปิดพอร์ตหุ้นกับ Webull เรียนเชิญได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ ส่วนใครอยากจะสมัครใช้งาน investingPro ก็เรียนเชิญได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกัน ใช้คูปองลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากหน้าเว็บ หวังว่าคลิปนี้ทุกท่านจะได้สาระและความบันเทิงไปไม่มากก็น้อย ใครอยากพูดคุยกันก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ส่วนใครที่ชอบคลิปของผมก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดอะไรก็ได้ตามอัธยาศัย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ